สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการจับฉลากฟุตบอล AFC U23 เอเชียนคัพ 2026 รอบสุดท้าย จับฉลากที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ทีมชาติไทยถูกจัดให้อยู่ในโถที่ 3 ร่วมกับทีมชาติจอร์แดน UAE และอิหร่าน ผลการจับฉลากได้อยู่ในสาย D ร่วมกับประเทศอิรัก ออสเตรเลีย และประเทศจีน สำหรับผลจับฉลากในสายอื่น สาย A ประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ เวียดนาม จอร์แดน คีร์กิสถาน สาย B ประกอบไปด้วย ญี่ปุ่น กาตาร์ UAE และซีเรีย สาย C ประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ อิหร่าน และเลบานอน กำหนดการแข่งขันในระหว่างวันที่ 7 ถึง 25 มกราคม ปีพุทธศักราช 2569 เอาลำดับที่ 1 และ 2 ของสายเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ